O เจ็ด เค ในเกม Seven Knights Rebirth ตัวไหนใช้งานอย่างไรบ้าง เลือกตัวไหนให้เข้ากับ ไอ ดี เราดี ถ้าพร้อมแล้วฝากกดไลค์ กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
อย่าปล่อยให้การผจญภัยของคุณเป็นเรื่องยาก เพียงเติมเงินกับ Pay to Win Top Up ผ่านระบบอัตโนมัติบนเว็บไซต์ ไม่ว่าจะเป็นการผจญภัยครั้งไหนก็ง่ายได้ สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัย เกมเมอร์สายเปย์อย่างผมก็ต้องเลือก Pay to Win Top Up อยู่แล้ว ไปตามกันเลย อย่าลืมใส่ Code MOJI ด้วยนะ
ก่อนอื่นนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยเกิดขึ้นจากความคิดเห็นส่วนตัวและประสบการณ์การเล่นของผมนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะมีความเห็นต่างกันได้นะครับสามารถคอมเมนต์มาแชร์กันได้เลยนะครับสืบเนื่องจากว่าช่วงนี้นะครับ Seven Knights Rebirth เนี่ยมีการนำตัวละคร O เจ็ด เค เข้ามาใหม่อีกสองตัวบวกกับตัวเก่าอีกสามตัวเป็นห้าตัวแล้วนะครับแถมยังมีแจกตู้ตั๋ว list ปรารถนา O เจ็ด เค กันคนละหนึ่งร้อยใบที่ทุกคนจะได้ O เจ็ด เค แน่นอนหนึ่งตัวนะครับแต่หลายๆคนเนี่ยก็ยังคงลังเลอยู่ว่าเฮ้ยจะเลือกตัวไหนดีอ่ะเออเพราะว่าแบบ ก็ตัวไหนก็น่าใช้ไปหมดเลยใช่ไหมฮะและหลายคนในช่วงนี้นะครับก็มีไฟครับในการไต่หอคอยชั้นสามร้อยบางคนก็ถึงแล้วบางคนก็ยังไม่ถึงเพราะว่าชั้นสามร้อยเนี่ยจะมีใบเลือกอดีต Seven Knights อยู่หรือว่า O เจ็ด เค นั่นเองนะครับก็หลายๆคนก็ยังลังเลครับว่าจะเลือกตัวไหนดีนะครับวันนี้เนี่ยผมก็ได้ทำตารางสรุปมาให้นะครับว่า O เจ็ด เค แต่ละตัวเนี่ยมันมีบทบาทมีหน้าที่ยังไงบ้างนะครับแต่สุดท้ายนี้ต้องบอกเลยนะครับว่า O เจ็ด เค คุณจะเลือกตัวอะไรนั้นมันต้องดูที่ ไอ ดี ของคุณนะครับว่าตัวละครคุณเนี่ยมันเหมาะกับการเล่นกับตัวละครไหนอ่าหรือว่าแหวนที่คุณมีใน ไอ ดี เนี่ยมันเหมาะกับตัวไหนนั่นเองครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูตารางกันครับโอเคครับและนี่ก็จะเป็นตารางนะครับที่ผมทำออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันเผื่อว่าจะช่วยในการประกอบการตัดสินใจละกันนะครับอ่ะก็เรามีการแบ่งหมวดหมู่แต่ละคอนเทนต์ออกมาให้เห็นอย่างชัดเจนเลยนะครับเริ่มจากน้องพายกันก่อนแล้วกันนะครับสำหรับน้องพายครับกับการผจญภัยผมให้อยู่ที่ A ครับเพราะว่าพายเนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถเอาไปเล่นกับตัวทีมกายภาพได้ค่อนข้างดีเป็นทั้งตัว damage ตัวลดเกราะตัวกายภาพเบาบางในตัวเดียวนะครับค่อนข้างที่จะคุ้มค่ากับการเอามาลุยด่านผจญภัยมากนะครับแต่ว่าก็จะต้องไปเล่นคู่กับพวกคายที่เป็น damage หลักอีกทีหนึ่งนะครับ dungeon พัฒนาครับผมให้อยู่ที่ระดับ S เลยโดยเฉพาะกับ dungeon ที่เป็นตัวของธาตุดินนะครับอ่าเพราะว่าธาตุดินเนี่ยมันจะแพ้การเผาไหม้และพายเนี่ยต้องบอกว่าทุกการโจมตีมีเผาไหม้หมดเลยนะครับเพราะนั้นใน dungeon พัฒนาก็ค่อนข้างดีหรือบางคนจะเอาไปเล่นกับ dungeon เห็ดแสงก็ได้เพราะว่าการเผาไหม้มันเยอะมันก็จะกินฮิตของเห็ดแสงได้ค่อนข้างเยอะครับ raid boss ให้ A ครับเพราะว่าพายเป็นตัวละครที่สามารถเอามาฟาร์มมังกรก่อนก็ได้ ซี ศูนย์ ก็สามารถผ่านมังกรสิบห้าได้ damage มันเพียงพอครับแต่ว่าก็ไม่ดีเท่าเซอินนะครับอ่าสามารถใช้แก้ขัดไปก่อนได้สำหรับใครที่แบบเอ้ยผมยังไม่มีเซอินเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบเพิ่งเริ่มเล่นมาแล้วแบบสุ่มได้พายอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าต่อมาครับสงครามชิงปราสาทให้ C นะครับก็เป็นตัวละครที่ ไม่ค่อยได้ใช้หรอกในสงครามชิงปราสาท แต่สำหรับมือใหม่แล้วกันนะที่จะตีปราสาทแบบบ้านกายภาพแล้วตัวละครยังน้อยๆ สามารถเอาพายไปเป็นตัว boost damage แปะกายภาพเบาบางได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะครับหอคอยครับเหตุผลคล้ายๆกับผจญภัยครับ เป็นตัวละครที่เอาไป boost damage ให้ทีมกายภาพ แล้วก็เป็นตัวปิดลบบงลบ buff ได้ค่อนข้างดีครับ กลุ่มนักเดินทางจุติสำหรับน้องพายเนี่ยให้ tier S ไปเลยนะครับ เพราะว่าตัวละครพายเนี่ยเป็นตัวละครที่ทำ damage ดีมากๆนะครับ เหมาะสำหรับคนที่อยู่ใน guild top top หรือว่ากิลที่ต้องการจะติด top สิบ top ห้าสิบ top ร้อยนะครับ เพราะว่าพายเนี่ยเป็นตัวที่เอาไว้ทำคะแนนกับบอสน่องไก่ได้ดี คู่กับเซอินเลยทีเดียวนะฮะอ่าเพราะฉะนั้นสำหรับกลุ่มนักเดินทางจุติพายนี่ถือว่าระดับ S เลยนะครับ ต่อมาครับ Arena ห้า วี ห้า นะครับ Arena ห้า วี ห้า นะครับ เนื่องจากช่วงเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่นะครับ เป็นช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ พายเนี่ยเป็นตัวละครที่ถามว่าเล่นใน Arena ได้ไหมเล่นได้ครับ แต่มันเป็นตัวละครที่ตายค่อนข้างง่ายนะครับ ต้องพึ่งของค่อนข้างเยอะ พึ่งแหวนเยอะนะครับ แล้วก็หุ้นของทีมกายภาพตอนนี้เนี่ยก็ drop ลงมาพอสมควรครับสำหรับใครที่มี ซี หก อาจจะเล่นได้ครับ ลุ้นช็อตแทงล้มทั้งแผงได้ แต่ว่า C น้อยๆนะครับ อาจจะเหนื่อยครับ ก็เลยให้อยู่ใน tier B ครับอ่าตรงนี้ก็น่าจะไม่ว่ากันนะทุกคน เดี๋ยวรอทีมกายภาพหุ้นขึ้นเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาปรับ tier ตรงนี้ให้อีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนของ จี วี จี นะครับ พายผมให้อยู่ใน tier A เลยครับ เพราะว่าเล่นได้ทั้งกัน เล่นได้ทั้งบุก เล่นคู่กับพวกคังระกับคายได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับ แต่ว่าก็ต้องมีแหวนให้เขาแน่นๆหน่อยนะครับ เพิ่มเติมครับสำหรับน้องพายนะครับ จะเหมาะสำหรับคนที่อยากทำคะแนนบอสจุติให้กิลติด top สูงๆนะครับอ่าช่วยได้นะครับ แล้วก็พายเนี่ยเป็นตัวละครที่ควรมีแหวนอมตะหรืออำนาจ ห้า ดาว หก ดาวสูงๆ หรือถ้าเกิดใครที่มีแหวนซ้อนให้พายก็จะยิ่งดีมากๆนะครับ เพราะพายเป็นตัวละครที่ตายง่ายจริงๆครับ หรือไม่ก็ต้องยอมลดไปเล่น set block อะไรอย่างนี้ หรือใครที่จะรอทีมกายภาพอาจจะเฉิดฉายในอนาคตขึ้นมาแล้วต้องการพายเนี่ยก็สามารถเลือกไว้ได้สำหรับ เอฟ ซี ทีมกายภาพครับ มาต่อกันที่พระแม่โรซี่นะครับ ตัวละครที่ไม่ค่อยมีใครอยากได้ครับ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายความเก่งของแม่โรซี่ให้ฟังแล้วกันครับสำหรับด่านผจญภัยนะครับผมให้ A ครับ เป็นตัวละครที่เอาไปเล่นกับทีมเดทได้นะครับ แล้วก็เอาไปเก็บ สาม ดาวได้ค่อนข้างดี เพราะว่ามีชุบนะทำให้กลับมาเล่นครบทีมได้เนาะแล้วก็ทีมเดทเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ของยังไม่แน่นนะครับ สามารถที่จะเอามาเดทพวกตัวถึกๆในผจญภัยได้นะครับ dungeon พัฒนา raid boss แล้วก็สงครามชิงปราสาทเนี่ยให้ดีครับ แทบจะไม่มีประโยชน์อะไรนะครับหอคอยนะครับจะคล้ายๆกับผจญภัยครับก็ให้ A ครับ เวลาเจอด่านถึกๆ พวกแบบลุกอารากอนชานเซเลอร์ลูดี้อะไรเงี้ยเออบางคนของยังไม่แน่น ถ้าใช้เดทได้มันก็จะ เร็วกว่านั่นเองนะครับ ต่อมาครับกลุ่มนักเดินทางจุติให้ดีครับ ไม่ได้ใช้แน่นอนห่วยครับอ่ะ arena ครับ ห้าห้า ตอนนี้ต้องบอกว่าโรซี่เนี่ยหุ้นขึ้นมานะครับในช่วงเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ เพราะว่ามันสามารถที่จะไปเล่นคู่กับพวกเกลิดัสได้ ไปเล่นคู่กับทีมมืดได้ ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับ เป็นตัวที่เพิ่มอัตราปรับใช้ให้ทีมด้วย แล้วก็สามารถที่จะแจกเดทแล้วก็ชุบในช่วงท้ายเกมได้ด้วย ก็จะเล่นเป็นบิวไปในทางถึกนะครับ แต่ว่าคนที่จะเล่นโรซี่ใน arena จะต้องมีแหวนตายเกิดที่ดาวเยอะๆหน่อยถึงจะน่าเล่นนะครับ ถ้าไม่มีอย่าเพิ่งเล่นนะครับ จี วี จี ครับยังคงให้ A อยู่ ถือว่าเป็นตัวละครที่เอาไว้กันบ้านได้ดีพอสมควร จะเล่น combo คู่กับพวกน้องเนียนะครับ หรือว่าเฟรย่าแบบนี้นะครับ อ่าสามตัวแบบนี้ก็สามารถเล่นได้อยู่นะครับสำหรับพระแม่ จี วี จี ครับ เพิ่มเติมสำหรับพระแม่ครับ เหมาะสำหรับคนที่จะเล่นทีมมืดเกริดัสนะครับ จะค่อนข้าง Impact นะครับ ช่วยได้เยอะ แล้วก็คนที่อยากลุ้นหวยทีมเดทในอนาคตว่า เฮ้ย อนาคตทีมเดทมาแน่ พระแม่โรซี่มันต้องได้เล่น หรือ เอฟ ซี ทีมเดทนะครับ ก็สามารถที่จะเอาโรซี่มาได้นะครับ แต่สิ่งสำคัญครับ ใครจะเล่นควรจะมีแหวนตายเกิดนะครับ อ่า ถ้าไม่มีแหวนตายเกิดดาวสูงๆนะครับ ผมมองว่าอย่าเพิ่งเล่นใน arena ดีกว่าครับ ต่อมาคือจูริครับ สำหรับจูริการผจญภัยให้ A ครับ บางด่านที่มีตัวตายเกิดเยอะๆนะครับ จูริก็จะช่วยทำให้เราเล่นจบได้ไวขึ้นครับ dungeon พัฒนา raid boss สงครามชิงปราสาทให้ดีครับ ก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ หอคอยให้ S เลยครับสำหรับบางด่านที่มันยากจริงๆนะครับ เวลาเราเจอพวกจูริในหอคอย เจอพวกพายในหอคอย เจอคางูระอย่างเงี้ยที่แบบโอ้โหมันตายเกิดขึ้นมาเวียนว่ายตายเกิด จูริเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้เราเล่นแค่ phase เดียว เหมือนแบบคนที่มีจูริอ่ะคือเล่นแค่แบบชีวิตเดียวจบ แต่คนที่ไม่มีจูริคือต้องมาสู้กับชีวิตที่สองของบอทฝั่งตรงข้ามอีกนะครับอ่าจูริก็คือเหมือนเป็นตัวแบบ skip ให้เราได้เลยนะ เพราะฉะนั้นในหอคอยถือว่า very good นะครับ กลุ่มนักเดินทางจุติให้ S เหมือนกันครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครที่เอาไว้ตีบอสเงายอนฮีได้ดีมากๆนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ตัวละครที่เอาไว้ตีบอสน่องไก่นะ ก็คือจะเป็นตัวละครที่ทำให้กิลเราเนี่ยฆ่าบอสเงายอนฮีได้เร็วมากๆเลย เพราะฉะนั้นกลุ่มนักเดินทางจุติจูริก็ยังอยู่ใน tier S นั่นเองนะครับ arena ห้าห้า ครับ อยู่ใน tier A ครับ ส่วนใหญ่จูริก็จะเล่นอยู่กับทีมเวทโควิดอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าใน arena ห้าห้า เนี่ย ถ้าจังหวะดีมันก็โคตรเก่ง แต่ถ้าบางจังหวะมันไม่ดีหรือดวงมันไม่มา มันก็ดูไม่ค่อยจะทำอะไรสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าจูริเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ หนึ่ง คุณต้องลุ้นการติดดับศูนย์นะครับ แล้วก็ สอง ไม่โดนล้างนะครับ แล้วก็ สาม มันต้องให้จูริดีดดีดครับ จูริเนี่ยจะมี passive ตีขนาบครับ ซึ่งโอกาสติดอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้า ซี สอง อยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าบางเกมจูริออกไปตีขนาบรัวๆรัวๆมันก็โคตรเก่ง แต่ถ้าบางเกมมันยืนนิ่งๆเลยเนี่ย เราก็จะเซ็งนะครับ แล้วก็บ่นมันอยู่เรื่อยเลยนะครับ ก็ให้อยู่ที่ tier A ครับ เป็นตัวละครที่แอบใช้ดวงค่อนข้างเยอะนะครับ จี วี จี ให้ A เหมือนกันครับ เป็นตัวละครที่ สามารถเอาไปปิดนะครับในส่วนของพวกตัวละครตายเกิดได้ แต่ว่าก็ยังแพ้บางบ้านที่มีพวกการล้างจากเอมิเลียเอยจากพวกคังุระเอลิเซียสไปอะไรอย่างนี้อยู่นะครับก็ใช้ได้นะครับแต่เราก็ต้องเลือกเข้าบ้านให้ถูกนั่นเองครับจูลี่ครับจะเหมาะสำหรับคนที่เล่นทีมเวทล้วนนะครับใครที่ชอบแบบทีมเวทจ๋าๆเลย สามารถเลือกจูริมาเล่นได้นะครับแล้วก็จูริเป็นตัวละครที่สารพัดประโยชน์ครับ พี วี อี ก็ใช้งานได้ พี วี พี ก็เล่นดีครับถ้ามีแหวนอำนาจหรือตายเกิดให้ก็จะดีมากๆเหมือนกันนะครับตัวละครจูริเนี่ยเป็นตัวละครที่มีอมตะสาม turn อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเราสามารถที่จะเอาเขาเนี่ยมายื้อให้เล่นต่อได้ยาวๆก็จะดีเนาะเพราะว่าทุกครั้งที่จูริยืนอยู่มันมีโอกาสตีขนาบตลอดนะครับอ่ะอันนี้ก็อยู่ที่แหวนเราด้วยนะครับหรือถ้าใครไม่มีแหวนจริงๆถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้เพราะมีอมตะสาม turn อยู่แล้วก็อาจจะใส่เป็นพวกแหวนสถานะเข้าไปแทนเพื่อลุ้นช็อตตีขนาบและติดสถานะครับแม่มังกรมิเลียครับมิเลียเนี่ยเป็นตัวละครใหม่ที่เข้ามาแล้วก็ค่อนข้างที่จะเก่งโคตรๆเลยนะครับสำหรับการผจญภัยผมให้ S นะครับก็ต้องบอกว่ามิเลียเนี่ยมันสามารถที่จะเล่น combo เพิ่ม cooldown ได้นะครับในด่านผจญภัยเลยทำให้ monster ฝั่งตรงข้ามเนี่ยอาจจะไม่ได้เล่นเลย ถ้าไม่เจอพลางตานะเออถ้าเจอไอ้พวกพลางตาก็ซวยไปนะครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่มิเลียก็เก็บผจญภัยได้สบายๆ บวกกับตัวของมิเลียเนี่ยมันโคตรถึกครับ มันตายยาก เพราะ stat เขาเนี่ยจะเวอร์กว่าคนอื่นนั่นเองนะครับ ก็ให้ S ไปสำหรับการผจญภัยนะครับ dungeon พัฒนา raid boss สงครามชิงปราสาท D ครับ ไม่ได้ใช้นะครับหอคอยให้ S ครับ ก็เหตุผลคล้ายๆกัน เอาไปเล่นทีมโควิดเป็นตัวแท้งได้ค่อนข้างดีครับ กลุ่มนักเดินทางจุติอยู่ที่ D ครับ Arena ห้าสิบห้า ตอนนี้หุ้นขึ้นมากๆครับ มิเลียจะอยู่ tier S เลยนะครับ เพราะว่ามาเติมเต็มทีมโควิดได้แบบสมบูรณ์แบบแทนเพลตันได้เลยนะครับ มิเลียเป็นตัวละครที่ถึกนะครับ แล้วก็เอามาป่วนศัตรูได้ แล้วก็แท้งให้กับทีมโควิดได้ดีมากทำให้ทีมโควิดเนี่ยมีอัตรา win rate ที่ชนะสูงขึ้นมากๆ เพราะมิเลียเลยล่ะครับ ส่วน จี วี จี ให้ประมาณ A นะครับ ด้วยความที่ จี วี จี เนี่ยมันลงได้แค่ สาม ตัวนะครับ มันทำให้มิเลียเนี่ยมันไม่ได้ใช้ประสิทธิภาพเต็มที่ แต่ถามว่ายังเล่นได้ไหมเล่นได้ครับ เพราะว่ามีเวทแค่ สาม ตัวก็สามารถแปะคริสตัลบนหัวศัตรูได้แล้ว อาจจะไปเล่น combo เพิ่ม cooldown กับวาเนซ่าแล้วก็เฟย่าก็ได้ครับ แบบให้วาเนซ่าเป่าก่อนแล้วแปะคริสตัลแล้วเฟย่าก็โปรยตามอะไรเงี้ยทำให้ศัตรูไม่ได้เล่นนะครับผมอ่ะเพิ่มเติมสำหรับมิเลียครับ เหมาะสำหรับคนที่จะเล่นทีมเวทยาวๆ ในอนาคตนะครับ เวทล้วนก็ได้ หรือจริงๆเนี่ยมันอาจจะเอาไปเล่นผสมกับพวกเวทเอลิเซียลิงอะไรอย่างเงี้ยก็เล่นได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ตัวละครตัวนี้โคตรถึกป่วนมากๆนะครับ และเป็นตัวละครที่ผมมองว่าประหยัดแหวนทองได้ครับอ่าเป็นตัวที่แบบเฮ้ยเราไม่ต้องใช้แหวนทองก็ได้ เพราะว่ามิเลียเนี่ยมันมีตายเกิดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตัดแหวนทองตายเกิดทิ้งไปเลยนะครับ แต่ว่าแหวนอำนาจเนี่ยไม่ค่อยดี เพราะว่ามิเลียเป็นตัวละครที่ไม่ได้ build attack เนาะอำนาจเนี่ยเกราะมันจะหนาตาม attack แต่มิเลียมันจะบิวป้องกัน เพราะฉะนั้นถ้าใส่อำนาจมามันก็ดูไม่คุ้มนะครับ ส่วนอมตะก็ดูไม่ค่อยคุ้มเหมือนกัน เพราะว่าอยู่มันยืนถึกได้แต่ว่ามัน พออมตะมันก็อยู่แค่ไม่กี่ turn ก็ตายนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าเหมาะกับแหวนกำแพงเหล็กที่ได้โล่ตาม Defense มากกว่า อันนี้ก็จะเป็นตัวละครที่ประหยัดแหวนทองได้ค่อนข้างดีครับ และตัวสุดท้ายคือเกริดัสครับ เกริดัสเป็นอีกหนึ่งตัวละครใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับ ก็สำหรับการผจญภัย ผมให้อยู่ใน tier A ครับ เป็นตัวละครที่ปั่นป่วนมากๆนะครับ สามารถที่จะแช่ศัตรูได้ แล้วก็ลดโอกาสติดสถานะของฝั่งเราด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นลดอัตราปรับใช้ของพวก monster ในด่านนั่นเองนะครับ ค่อนข้างดีครับ แล้วก็ใน dungeon พัฒนาถือว่าเป็น tier S เลยนะครับ เพราะว่าสามารถที่จะไปยืนซัด หนึ่ง หนึ่ง กับเห็ดไฟได้แบบสบายๆ ตีแช่ ตีแช่ ตีแช่รัวๆนะครับ ก็ dungeon พัฒนาถือว่า tier S ครับ raid boss กับสงครามชิงปราสาทนะถือว่าเป็น tier D นะครับ ไม่ได้ใช้เนาะหอคอย tier B ครับ เอาไปป่วน ซี ซี ได้นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนที่ตีน้ำแข็งเพิ่ม heal เพิ่มอะไรกันไปได้นะครับ กลุ่มนักเดินทางจุติไม่ได้ใช้ครับ อยู่ใน tier D ครับ Arena ห้าสิบห้า ตอนนี้ tier S ครับ ใครที่เล่นทีมถึกนะครับ ทีมมืดนะครับโคตรเก่งครับ ป่วนมากๆนะครับ และทำให้ศัตรูเนี่ยหงุดหงิดมาก เพราะว่ามันไม่สามารถเล่นได้ เพราะว่ามันโดนแช่ตลอดเวลาเลยนะครับ จี วี จี ครับ เล่นสามมืดได้นะครับ อันนี้ก็ป่วนมากเหมือนกัน ยิ่งเล่นคู่กับลิงเนี่ย โอ้โห ไม่รู้ว่าจะเอามันลงยังไงนะครับ เพราะว่ามันสามารถที่จะแช่ได้ ไอ้ลิงก็ฮิวน้ำแข็งแตกระเบิดกันไปนะครับ จี วี จี ก็อยู่ใน rank S ครับ เพิ่มเติมสำหรับเกริดัสนะครับ เหมาะสำหรับคนที่จะเล่นทีมถึกทีมมืดนะครับ อ่า แล้วก็ควรจะมีแหวนชุบดาวสูงๆนั่นเองนะครับ เพราะว่าเกริดัสเนี่ยไม่ได้มีตายเกิดให้นั่นเองเนาะ ใครที่ไม่มีแหวนชุบก็อาจจะเล่นแบบฝืนๆหน่อยครับ โอเคครับ และนี่ก็จะเป็นตารางที่ผมทำมาให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูกันนะครับ หวังว่าจะช่วยให้ประกอบการตัดสินใจได้นะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันก็ต้องดูที่ ไอ ดี ของเพื่อนๆนะครับ ว่าตอนนี้เรามีตัวอะไรบ้าง หรือว่าอนาคตเราอยากจะทำทีมไหน ใจเรารักในทีมไหน แหวนเราเหมาะกับทีมไหนนะครับ อ่ะ อันนี้ก็ดูแล้วก็เอาไปตัดสินใจกันเอาเองแล้วกันนะครับ ว่าคุณชื่นชอบตัวไหนหรือว่าเหมาะกับตัวไหนนั่นเองครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าชื่นชอบกันหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรนะครับ คอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ และสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Junqko ด้วยครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ